กว่าจะถึงงานเสวนาทางวิชาการ แก๊สน้ำมันไทยนำไปสู่รัฐสวัสดิการได้หรือไม่อย่างไร ผู้ชายคนนี้เรียกตัวเองว่าฮิปปี้ผีบ้า ชอบทำอะไรบ้าๆ แต่เรียกมันว่าการทำบุญ
ประชาสัมพันธ์อยู่ ประมาณเดือนหนึ่งครับผม โดยประมาณเดือน ตอนที่ยังไม่รู้สถานที่นี่หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็พอรู้สถานที่ที่เป็นศูนย์ เซรามิกก็อีกยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันฮะแล้วหลังจากที่เราถูกปฏิเสธเราก็ไปขอที่อบจ.ก็หยุดประชาสัมพันธ์ไป ไม่ได้หยุดฮะไม่ได้หยุดเพียง กันยานี่คือทั้งทั้งเดือนครับผมขับรถประมาณเกียร์หนึ่งเกียร์สองเดินเบาเนี่ย วันหนึ่งประมาณหกชั่วโมง เข้าตอกซอกซอยต่างๆ
เขาชื่อนายวรกรจันทิราชค่ะ เพื่อนพ้องเรียกว่านายดินแดนไทย ได้ขับรถปิกอัพที่มีแผ่นป้ายโฆษณาและเครื่องขยายเสียง เชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมงานเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำมัน โดยใช้ทุนส่วนตัวทั้งหมด
แต่ผลตอบรับก็ดีนะครับในส่วนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเสื้อแดงจะเป็นประชาชนธรรมดาหรือว่าทางที่พี่น้องที่ติดป้าย ป้ายหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับ คิดว่า คือคือเรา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 ดูแววตาเราดูทัศนะแล้วก็ดูว่าเขาก็เดือดร้อนจริงๆแล้วเขาก็อยากจะรู้ว่างานนี้มันเป็นยังไงนะเขาก็อยากเข้ามาฟังเราบอกยินดีเลยเพราะว่าเราทุกคนก็เป็นพี่น้องคนไทยด้วยกัน
คุณดินแดนไทยต้องทำทั้งหน้าที่หัวหน้าครอบครัวและหน้าที่ของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง คือตอนเช้าไปส่งลูกชายที่โรงเรียน จากนั้นเวลา สิบโมงเช้าของทุกๆวัน ตลอดหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมา ก็จะออกจากบ้านพร้อมรถคู่ใจ กลับเข้าบ้านอีกทีก็สองทุ่มกว่า ทั้งนี้ก็เพราะว่าต้องขับรถประชาสัมพันธ์คันนี้ไปทั่วทั้ง เจ็ดสิบแปด หมู่บ้านในอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
ก็ ทำก็เตรียมเตรียมอาหารขนมอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ที่บ้าน ค่ะ
เป็นอย่างเวทีนี้ด้วย
ก็เวทีด้วยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็วิ่งข้างนอกเนาะมีปัญหาเยอะต้องแก้ค่ะ
ก็ได้กำลังใจจากคนในบ้าน
ค่ะค่ะ
แม้จะมีอุปสรรคกับสถานที่จัดงานที่ต้องย้ายถึงสองที่ และที่ที่สามเป็นโกดังเก็บสินค้าของตัวเอง งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากภรรยาคู่ชีวิต คุณพี่ส้มจีนกัลยาธิราช และน้องจีเจ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนค่ะ
ก็ มาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วมาช่วยแจกเอกสารในช่วงแรกครับ เข้าไปแจกใน พื้นที่พี่น้องชาวเกาะคา คือบางไหนบ้านไหนที่เขาไม่อยู่บ้านก็เราก็ เสียบไว้หน้าบ้านแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้พูดคุยเราก็พยายามที่พูดคุย ชักชวนเข้ามาว่าเรา เรามายังไงเขาถามเราก็ตอบไป
นอกจากลูกและภรรยาแล้วนะคะ มิตรสหายหลายๆคน อย่างเช่นนายชัยยะทองเข้ม ก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานี เพื่อมาร่วมสมทบอุดมการณ์ในครั้งนี้ด้วย ที่บ้านของคุณดินแดนไทย ประกอบอาชีพทำเซรามิกถ้วยตราไก่ ดังนั้นพนักงานในบ้านจึงมีส่วนร่วมในการเตรียมงานตามจุดต่างๆ ถึงแม้ว่าคุณดินแดนไทยจะใช้งบประมาณส่วนตัวในการจัดงานครั้งนี้จนใครๆก็เรียกว่าผีบ้า และตัวคุณดินแดนไทยเองก็เรียกตัวเองว่าฮิปปี้ผีบ้า แต่ลึกๆภายในใจ คุณดินแดนไทยเชื่อว่านี่คือการทำบุญ เพราะหากเมื่อประชาชนมีความรู้ แล้วลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเอง ก็ย่อมจะทำให้คนมีความสุข นี่คือหัวใจของคุณดินแดนไทยค่ะ
ก็ตกลงแล้วบ่ใจ